มาค่ะมาค่ะ วันนี้เทนนิสจะมาโชว์ watch list ที่ดองไว้นานมาก นี่เลยทั้งหนังใหม่ๆ ซีรีส์ที่อยากดูเพียบ เชื่อยังคะว่าเยอะมาก เริ่มมาไล่ list กัน จริงๆนิดอะชอบขับรถชอบรถเท่ๆมาก งั้นขอดู F1 หน่อย น่าจะมันน่ะ อ่ะต่อเลย ช่วงนี้พรีเมียร์ลีกกำลังเดือด ขอดูโปรแกรมแข่งหน่อยละกัน นี่มีคู่ที่อยากดูเร็วๆนี้ด้วย และตรงที่ใช้แพ็กเกจ True Vision Now Max นี่แหละ ดูบอลพรีเมียร์ลีกได้ครบทุกคู่เลยอะนี่ไง แมตช์นี้นะทุกคน นิดตั้งตารอมานานละเพราะผีแดงแมนยูของอาจูเจอกับสิงโตน้ำเงินครามอย่างเชลซี ขอกาปฏิทินคู่นี้ไว้เลย วันอาทิตย์ที่ 3 พฤศจิกายนนี้ เทนนิสจะได้แอบช่วยเชียร์ผีแดงซะหน่อยอาจูจะได้ดีใจ แต่จะรอดไหมเนี่ยทุกคน ระหว่างรอดูแบบนี้ก็ยังมีคอนเทนต์อื่นอีกเพียบเลยค่ะ แพ็กเกจ True Vision Now Max นอกจากจะมีพรีเมียร์ลีกยังมีหนังซีรีส์จีนเกาหลีอีกเพียบเลยค่ะ ทั้งจาก WeTV iQIYI ครบจบในแอปเดียวเลย สุดยอดมาก มันจึงมากต้องมีนะคะทุกคน ทุกคนสมัครกันหรือยังอะเนี่ย ไปสมัครกันนะ เดี๋ยวถ้าว่างเทนนิสจะมาแชร์ watch list ที่เหลืออีกนะคะทุกคน แต่ตอนนี้ขอตัวไปดูต่อก่อนนะ บ๊ายบาย